มาแล้วครับ AirAsia มาเลเซีย เอ เค เก้าศูนย์หนึ่งหก จาก Alor Setar ไปทางกัวลาลัมเปอร์ครับผม Take off เรียบร้อยแล้วครับ ขณะนี้ Take off นะครับ โอ้ บินอย่างรวดอย่างแรงครับผม ทีเดียวครับผม มาไม่ทัน พอดี มา Take off มาพอดีครับผม Take off ของมาเลเซีย สัญชาติมาเลเซีย เป็นไงอะ บินขึ้นซะแล้วครับผม โอ้โห bye bye นี่ครับผม มาทางนี้ โอ้โหนี่ครับไปครับ มาทางนู้นนะครับผม มาทางนู้นนะผมวิ่งไปวิ่ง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  ล็อกล็อกไปดิ ไปไปขอทางครับ มาทางนี้ อย่าขึ้นเลย อยู่ไหนอะ ดูนี่ครับผม มาทางนี้เอ้ย เห็นไหม มาแล้ว อยู่นี่ เอ เค เก้าศูนย์หนึ่งห้า ไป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 เอาไป มาทางนี้ เอ เค เก้าศูนย์หนึ่งห้าครับผม ไปแล้วครับ เอ เค เก้าศูนย์หนึ่งห้าครับผม ไป ไปครับ ลูกสัตว์สามครับ ดีกูดมาก